ร้านเด็กขับนะครับ ก็เมื่อกี้เห็นกันดั้มนะครับ อันนี้เป็นเซลล์จากดราก้อนบอลนะครับ แต่ตอนนี้กำลังจะ เดินกลับนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่าไม่ไหวนะครับ อันนี้เป็นร้านการ์ตูนวงกตนะครับ ส่วนมากเป็นการ์ตูนผู้หญิงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น พุทธพัฒน์คอมิกครับ D49 นะครับ เป็นการ์ตูนฮ่องกงนะครับ อันนี้โรงเรียนลูกผู้ชายนะ อันนี้มี กระบี่ฟ้าดาบข้ามังกรนะฮะ อันนี้เป็นไซอิ๋วนะครับ 45 เล่ม นะฮะ ก็ จะบอกไว้ก่อนนะครับว่าโซน ชั้นลอยเนี่ยครับ รู้สึกว่าแอร์ ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับ ใหญ่ตัวร้ายตั้งใจจะขุดหลุมรักนะครับ อันนี้D47นะครับ ท้ายแถวอยู่ตรงนี้ นี่คือ ร้าน โอ้โห ท้ายแถวอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ D33 34นี่นะครับ ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าหายใจไม่ออกครับ พยายามหาเนี่ยครับ ช่องลมตรงนี้ครับที่ว่าจะให้อากาศ ได้นะครับ ครับส่วนมากก็ยังต้องหยิบแผนที่มาเลยนะครับ อันนี้เป็นขาเดินกลับแล้วก็ เดินผ่าน ทางเชื่อมนะครับ ทางเชื่อมของ ชั้นลอย นะ D07นะครับ คนไฟ นะฮะ อันนี้เป็น D05 /12 13นะครับสำนักพิมพ์ประพันธ์สาร สามเกอนะครับ ฝันกลางฤดูฝนนะครับ ก็เดี๋ยวเดินกลับไปทาง บันไดเลื่อนลงนะครับ เพื่อที่จะไปที่ MRT สายน้ำเงินนะครับ ครับ 49 นะครับ Alice Book นะครับ อันนี้ก็มีATM นะครับ นี่นะครับมี แผนที่นะครับ เผอิญว่า มาอีกฝั่ง รู้สึกว่าจะไม่แน่ใจว่ามีแจกหรือเปล่านะครับ แผนที่นี้นะครับ ก็มาแวะที่ร้านนี้ครับ 43 ครับ Simplify นะครับมาซื้อแผนที่โลกไปนะครับ แผ่นสุดท้ายพอดีนะครับ 20 บาทนะ ตอนนี้อยู่ที่มือผมเนี่ยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ สอนคอมนะครับ ก็เดิน เข้าไปข้างในอีกรอบ เดินเข้าไปอีกรอบนะครับ อันนี้เป็น จะไปตามรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ เข้าไปแล้วก็ เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็จะเริ่มหมดแรงนะครับ B90 B92 อันนี้ เดินกลับเดี๋ยวจะเดินค่อนข้างเร็วหน่อยนะครับคงไม่ได้แวะโฟกัสอะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้ B86 นะครับมี ขาย ลูกโลกเกมเศรษฐีนะครับ นี่เจอแล้วนะครับ ป้าย บอกไปตาม รถไฟฟ้าสีน้ำเงินนะครับ โอเคครับ ก็ตามป้ายไปเรื่อยๆเลยครับ อันนี้ A53 License Publishing นะครับ เพชรไทยนะครับ A51 นะ ล่องไผ่ครบชุด ไปโทษครับ ชาติกอบจิตติ นะฮะ มาลาคำจันทร์ นาฬิกาทรายโอเคครับเจอ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะครับ ผมมาประมาณสัก10 โมงกว่าๆนะครับ สายฟ้าสายน้ำเงินนะครับบูไล A48 นะครับชูป้าย สามก๊กนะครับ เดี๋ยวเดินไปสุดตรงนู้นนะขอให้เลี้ยวขวานะครับ รุ่งวัฒนาส่งเสริมรักการอ่าน อันนี้ A47 นะครับ ทุกเล่ม50นะฮะ ชีคเถื่อนนะครับ พูดอังกฤษในที่สาธารณะ50 บาท อันนี้ Provision Entertainment ลด 50% ภูผามหาลัทธิชอลิ้วเฮียง ลดเยอะเนี้ยลด 50% โอเค เมื่อกี้เดินหลุดป้าย <laughs> โอเคแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ อันนั้นเป็น แม่บ้านนะครับ41นะครับที่เป็นพวกสูตรอาหารนะครับ ก็79 บาทครับพวกสูตรอาหารต่างๆนะครับ แล้วก็ ตรงไปตามป้าย MRT นะครับ อันนี้ ไก่ 3A 37 อันนั้นคนมาบูธนี้เยอะเลยนะครับ เซลล์20 ตรงนี้ครับ A33 นะครับ รู้สึกตรงนี้จะเดินลงได้นะครับ เป็นรถไฟฟ้า แต่ว่าถ้า จะไปบันไดเลื่อนก็เดินไปอีกหน่อยนะครับ A23 ส่งเซียน อันนี้วอร์เรน บัฟเฟต อันนั้นเจอ คนบันไดเลื่อนขึ้นมานะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นทางที่ผม ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ ก่อนจะลงนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามคลิปนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสอาจจะมาอีกนะครับ เพราะว่ายัง ถ่ายไม่เสร็จนะครับ ถ่ายยังเดิน ตอนมาใหม่ๆก็จะแรงเยอะนะครับ จะพูดมากหน่อยเพราะตอนท้ายๆนี้เริ่มหมดแรงแล้วนะครับ ถ้าขึ้นบันไดเลื่อนมานะครับ แนะนำว่าให้ไปหยิบที่แผนที่นี้ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ แผนที่นะครับ แล้วก็จะดูว่าไป ชั้นหนึ่งหรือ ชั้นลอยนะครับ ถ้าชั้นลอยนี่จะร้อนนะครับเพิ่งไปมานะครับ ชั้นลอยก็จะเป็นพวก หนังสือการ์ตูนอะไรพวกนั้นนะครับ พวกลักพิมพ์สยามอินเตอร์นะครับ ชั้นหนึ่งนี่ก็จะกว้างมากๆนะครับ นี่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ถ้า ขึ้นมานะครับ เลี้ยวขวาจะเห็น A23 นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะเจอบ้านพระอาทิตย์นะครับ โอเคครับ ก็ สวัสดีครับผม ลงแล้ว อันนี้แหละครับ แผนที่โลกที่ไปซื้อใน งานหนังสือนะครับ ลืมถ่ายในงานแล้วเลยมาถ่ายซ่อมให้ดูนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับ นี่ ยุโรป